รู้หรือไม่สาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของประเทศไทยเกิดจากโรคร้ายแรง เช่น โรคมะเร็ง โรคหลอดเลือดในสมอง และโรคหัวใจ และจำนวนผู้เสียชีวิตในกลุ่มนี้ก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปี และปัจจุบันค่ารักษาพยาบาลโรคร้ายแรงก็สูงขึ้นตามมาเป็นเงาตามตัว ไม่ว่าจะเป็นค่าห้องและค่าอาหาร ค่ายา ค่าเวชภัณฑ์ ค่าตรวจวินิจฉัย และค่าอื่นๆตามมาอีกมากมาย จะดีกว่าไหม ถ้าเรามีประกันภัยโรคร้ายแรงมาช่วยบริหารความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นกับเราหรือคนใกล้ตัว เมื่อผู้เอาประกันภัยได้รับการวินิจฉัยและยืนยันจากแพทย์ว่าเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงที่ให้ความคุ้มครองตามเงื่อนไขกรมธรรม์ บริษัทประกันภัยจะจ่ายเงินตามที่กำหนดไว้ในสัญญาประกันภัย ที่สำคัญ ประกันภัยโรคร้ายแรงมีหลายรูปแบบให้เลือกใช้ตามความเสี่ยงของเราด้วย ไม่ว่าจะเป็น รูปแบบกลุ่มโรคร้ายแรง จำนวนโรคร้ายแรง ระดับความรุนแรงของโรค ระยะเวลาการคุ้มครอง และผลประโยชน์ความคุ้มครอง เพราะเราไม่รู้ว่าโรคร้ายแรงจะเกิดขึ้นกับเราวันไหน เมื่อไหร่ ดังนั้นการเลือกทำประกันภัยโรคร้ายแรง ควรเลือกทำสัญญาเป็นแบบระยะยาวที่มีการันตีต่ออายุ เพื่อให้ความคุ้มครองเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเราควรศึกษาทำความเข้าใจในรายละเอียดและเงื่อนไขกรมธรรม์ก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะครับ ต้องการข้อมูลหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคปภ.สำนักงานคปภ.ภาค และสำนักงานคปภ.จังหวัดทั่วประเทศ หรือสายด่วนคปภ. 1186 คปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ